กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาแล้วนะครับ อาจารย์สอนะครับ สรุปบนล่างนะครับ งวดวันที่ 16 มีนา 64 นะครับ ชุดเน้นนะครับ 3 ตัวนะครับ 643 ชุดรองนะครับ 694 ชุดกันนะครับ 954 654 นะครับ วิ่งบนนะครับ ให้หลัก 6 หลัก 4 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 9 นะครับ 2 ตัวบนนะครับ 43 94 นะครับ ล่างนะครับ ให้หลัก 5 หลัก 6 นะครับ ชุดเน้นนะครับ 57 ชุดรองนะครับ 59 ชุดกันนะครับ 67 69 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ตามกันต่อเลยนะครับ หวยปฏิทินนะครับ ติดฝาบ้านนะครับ งวดที่ 16 มีนา 64 นะครับ ให้มานะครับ 946 046 ก็ได้นะครับ พิจารณากันนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 16 มีนา 64 นะครับ เลขเด็ดปฏิทินไทย แนวทางข้างฝาแม่นๆนะครับ ให้หลัก 7 หลัก 3 หลัก 5 หลัก 0 นะครับ 735 730 350 750 2 ตัวนะครับ 37 35 57 30 50 07 นะครับ เลขเด็ดปฏิทินไทยนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าใจมันรักนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ กราบสวัสดีครับ